รับบทเป็นหลวงพี่พลายเพชร และติดตามไปด้วยพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกมาทองคำ พระเอกศรรามเนกราบหรือว่าลูกท่าเรือ รับบทเป็นสามเณรพลายบัว กราบคำว่ารับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวที สำหรับฉากนี้
พูดอะไรใช่ไหม
และติดตามไปด้วย ดาวตลกน้องเต๋า หรือว่าน้องอันโนไทยอเนกราบ คืนนี้ รับบทเป็น มัคคทายก นี่ครับเด็กวัดครับพี่น้องนี่
ก็บวชเป็นพระ สัมมณะ พายเพชร อยู่ใน นิเวศเขตวัด ศีลบริสุทธิ์ อยู่ในพระพุทธศาสนา ผลบุญ ประกาศชื่อกอง ขอบุญ กุศล ดลส่ง ให้ถึงพ่อ ขอบุญกุศล ให้ถึงพ่อครั้งหนึ่ง นะหนอ เห็นหน้า ขออำนาจพุทธศาสนา ผลบุญ นำพา สนอง ขอบุญกุศล ดลส่ง ให้พ่อ พบองค์สีทอง
มีสามเณร หนุ่มน้อย ผม หล่อตามรอยศรราม มายึดถือ พระธรรม และบาปกรรม ทั้ง ผอง มีเพียงแต่แม่เมา ไม่เคยเห็นหน้า ผู้พ่อ ป่านนี้ก็นาน แล้วหนอ มาอยู่ ในหอ ในห้อง ตัดราคิน สิ้นราคะ ยึดถือ ธรรมะ ไว้ ครอง
ดีเลย เลยพายบัว ทุกวันนี้เราก็มาอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ หลวงพี่นะก็เป็นห่วง อีกไม่กี่เดือนก็จะครบ15 ขวบเต็มแล้ว
ครับหลวงพี่
แล้วเป็นยังไง สบายดีไหมล่ะอยู่วัดไม่คิดจะบวชกับเขาเหรอ
หลวงพี่พายเพชรเนนพายบัว และพี่อ่ะ
ไทย ไทย
พายอะไร
ชา ไทย ไทยไป
เอ้า พายไปอะไรล่ะเนี่ยหลวงพี่พายเพชร
ไทย
เนนพายบัว และพี่อ่ะพายอะไร พายอะไร
ไทยไทย
อ่ะ แกคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยลุงนี่ชอบแกล้งเนนตลอดนะเนี่ยนี่หลวงพี่พายเพชรเนนพายบัวและพี่อ่ะพายอะไร
ใช่
เอ๊ะ ใช่อะไร พี่ชื่ออะไร
ชื่อพายอะไร
<laughs>
เป็นลูกพ่อพายเรือ
ใคร
คนสนิทของพ่อ พายน้ำ
พ่อ พ่อจะเหมือไปวรนาถไง เราไม่อยากพูดถึงคุณพ่อหรอก
รู้สึกไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะ
หนาว
อ่ะ ก็เขามีแอร์พี่ไม่ชอบไง
มีแอร์ก็ดี
ทิ้งแต่กุฏิร้อนๆใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าเสือกเอาแขนกุดมา โอ้โห กลัวจะร้อนมั้ง
สามเณรพายบัวพร้อมด้วยหลวงพี่พายเพชรก็มาถึง
ใครอะ ฮะ
โยมแม่
โยมแม่
หลวงพี่ โยมแม่ครับหลวงพี่
สร้างความตกใจ
โยมแม่
เมื่อเห็นร่างคือโยมแม่
โยมแม่ ใครทำโยมแม่
โยมแม่
แม่
เดี๋ยว
โยมแม่
ใครหนอใครใจดำทำเรื่อง แย่ มาลังเกโยแม่ สีมาลา
ใครครับ
แม่
โยมแม่โยมแม่เจ็บหรือเปล่า ใครน้องใครใจบาปทำหยาบช้า
ใครทำอะไรโยมแม่เนี่ย
มาคิดฆ่าแม่เรา น่าเศร้า ใจ โยมแม่
ใครทำโยมแม่
โยมแม่เจ็บหรือเปล่าครับ หลวงพี่
สร้างความเสียใจกับ
เลือดโยมแม่ไหลเต็มเลยหลวงพี่
หลวงพี่และสามเณร
โยมแม่เจ็บมากหรือเปล่าครับโยมแม่ใครทำโยมแม่ โยมแม่บอกบัวมาเดี๋ยวนี้นะ
อย่าโดนตัวโยมแม่นะเจ้าค่ะ
โยมแม่
อย่าโดนตัวโยมแม่
ไม่เป็นไร แม่เป็นแม่ทำไมจะโดนตัวไม่ได้ เดี๋ยวก่อนใครทำอะไรโยมแม่บอกลูกมา
โยมแม่ก็ไม่รู้แล้วเจ้าค่ะ
มันเป็นใครครับโยมแม่
ว่าคนที่มาฆ่าโยมแม่เนี่ยมันเป็นใคร โยมแม่ไม่เคยมีศัตรูที่ไหน แต่โยมแม่ได้ยินมันคุยกัน มันบอกว่ามันมาตามหาโยมแม่ มันจะนำศพของโยมแม่ไปให้นายของมัน นายของมัน
นายไม่เชื่ออะไรโยมแม่
มีชื่อว่าในแคว้นพลายยง อยู่ที่เมืองเชียงใหม่นู่นนะเจ้าค่ะ
ไอ้พายงมันอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมกูจะไปฆ่ามัน
เดี๋ยว
พายง
ก่อนบัวเดี๋ยว จะไปไหน
หลวงพี่ไม่ได้ยินเหรอ ไอ้นายแคว้นแพยง มันสั่งให้คนมาไล่ฆ่าโยมแม่ บัวไม่ยอมนะ โยมแม่เจ็บปางตายแบบนี้บัวจะไม่ยอมบัวจะไปฆ่ามัน
เดี๋ยว บัว เราอยู่อยุธยา เชียงใหม่มันไกลโข กลับมานี่
หลวงพี่ ยังไงบัวจะแก้แค้นให้กับโยมแม่ บัวจะไม่ยอม ไม่ยอมให้โยมแม่ต้องเจ็บตัวเปล่าแบบนี้
หลวงพี่
บัวไม่ยอมนะหลวงพี่
หลวงพี่ก็ไม่ยอม แต่เราต้องคุยกับโยมแม่ก่อน
บัวจะไปฆ่ามัน ไอ้พายุ
โยมแม่
เอาละเจ้าค่ะ
แม่
ก็จริงอย่างที่เจ้าบัวมันพูด คนเราจู่ๆจะมาฆ่ากัน มันต้องมีเหตุผล ลูกก็อยากรู้ ว่าเพราะอะไรทำไมมันถึงต้องการจะเอาชีวิตโยมแม่ ขอให้ลูกทั้งสองได้ไปเถิดนะครับโยมแม่
นะครับโยมแม่ โยมแม่ให้หลวงพี่ ให้บัวเดินทางไปที่เชียงใหม่ ไปสืบหาความจริง ว่าทำไมมันต้องสั่งให้คนมาฆ่าโยมแม่ด้วย
เอาละเจ้าค่ะ
นะครับโยมแม่โยมแม่ให้บัวไปนะโยมแม่
ถ้าเกิดว่าพระกับเณรอยากจะไป โยมแม่ก็ไม่ห้ามหรอกเจ้าค่ะ
ครับโยมแม่
แต่ในเมื่อไปแล้วไปให้ถึงบ้านใหญ่จอมทอง ไปตามหาคนคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าพรายนรงค์
นรงค์
ตอนนี้ท่านบวช ได้อวยยศเป็นถึงท่านหลวงตามใจ
หลวงต่างใจ
สังเกตง่ายๆท่านมีไฟอยู่ที่ท้ายคิ้วขวา ท่านเป็นอาของเรา ท่านอาจจะช่วยเราได้นะเจ้าค่ะ
ซ้ายคิ้วขวา ท่านอาหลวงต่างใจ
ใช่เจ้าค่ะ
ครับโยมแม่บัวจะจำไว้ โยมแม่
สิ่งที่สำคัญ
บัว
ที่สุดเลย เลยบ้านเราไป จะมีทางสามแพร่ง ทางสามแพร่งตรงนั้นมีต้นรักต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ใต้ต้นรัก จะมีโพรงอยู่โพรงหนึ่งเขาเรียกว่าโพรงลับ
โรงรัก
ในโพรงลับ มีดาบศักดิ์สิทธิ์อยู่หนึ่งเล่ม ชื่อว่าดาบฟ้าฟื้น เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่นของตระกูลไพรของเรา แต่โยมแม่ไม่รู้หรอกนะเจ้าค่ะ ว่าเขาจะยกดาบฟ้าฟื้นนี้ให้ใคร แต่ที่แน่ๆใครไม่ใช่เจ้าของของดาบเล่มนั้นก็จะยกดาบฟ้าฟื้นเล่มนั้นให้ครึ่ง
ครับโยมแม่
โยมแม่อยากจะให้ลูกทั้งสอง ตั้งจิตให้ดีๆนำดาบฟ้าฟื้นเล่มนั้นติดตัวไปด้วยโยมแม่จะได้ไม่ห่วงนะเจ้าค่ะ
ครับโยมแม่โยมแม่ไม่ต้องห่วงนะบัวรู้แล้วบัวจะไปอธิษฐานเอาดาบฟ้าพื้นไปให้ได้ แต่ว่าโยมแม่รีบไปทำแผลก่อนเถอะครับเลือดอาบไม่หยุดเลย
ไปก่อนโยมแม่
นะครับโยมแม่ โยมแม่เจ็บหรือเปล่า ไปนะครับโยมแม่
เหตุ